พูดถึงเรื่องนี้คุณผู้ชมนะคะ เราตามมาเดือนกว่าๆนะโตโน่ณิชานะคะ
อืม
แล้วก็คือต้องบอกว่าบรรดาเพื่อนสนิทของน้องณิชาเนี่ยเราก็จะเห็นแบบ react ต่างๆในโซเชียลนะคะแล้วปรากฏว่าเมื่อวานนี้
ใช่ อืม
น้องมุกวรนิษฐ์
มาใหม่เหรอ?
อ่าไม่มาใหม่แต่เขาเป็นเพื่อนสนิทเลย คือเขาก็มีโพสต์มีอะไรต่างๆ เขาเป็นคนสนิทกับณิชามาครึ่งชีวิตนะคบมาสิบกว่าปี
คิดว่าจะแบบว่าโพสต์อะไรแบบว่านี้อีกเหรอ?
เออ คือเขาไม่โพสต์แล้วค่ะให้สัมภาษณ์เลย
เออ เลิศ
ให้สัมภาษณ์เปิดใจเธออยากรู้ไหมว่าสรุปอาหารสุนัขจะเข้าพวกเราไหมอ่ะมาฟังนะคะ
นั่นน่ะสิ
มาฟังเนี่ยคนนี้ชื่อมุกวรนิษฐ์เป็นเพื่อนสนิทณิชา
ค่ะ
เขาบอกเลยนะคะ ว่าตั้งแต่เกิดเรื่องราวมาจนถึงตอนนี้ตัวเองก็เจอณิชาอยู่ตลอดนัดกินข้าวฮิวใจกันอยู่บ่อยๆค่ะ
อืม
ยืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าณิชามีความสุขดี happy enjoy ไม่ได้มีความเศร้าหรือหม่นหมองใดๆเลยนะคะ แถมยังรักษาใจตัวเองได้ดีมากๆนะคะ แต่ก็มีบางเวลาอันนี้น้องมุกบอกน้องณิชาแบบว่าเธอเพื่อนฉันขอตัวเป็นส่วนตัวบ้างนะอ่าเพื่อจะได้ปรับความรู้สึกตัวเองนะคะ
อาเข้าใจได้เออ
และที่หลายคนเห็นว่าแบบตอนเกิดเรื่องแรกๆเนี่ยณิชาไม่เคลื่อนไหวในโซเชียลแต่ณิชาอ่านทุกคอมเมนต์
อะฮะ
รู้ทุกอย่างเพียงแต่ว่าเลือกที่จะไม่อ่านอะไรที่มันแย่ๆเท่านั้นเองค่ะ
อืม ๆ
ส่วนเรื่องนี้ที่หลายคนลุ้นนะคะว่าอาหารสุนัขเนี่ยจะต้องเข้าหรือเปล่า
อืม
ณิชาจะคืนดีโตโน่ไหมเนี่ยค่ะตรงนี้นะคะน้องมุกบอกว่าต้องรอให้ณิชาออกมาตอบเอง
ค่ะ
มองว่าเราทุกคนเนี่ยควรเคารพในการตัดสินใจของทั้งคู่ด้วย
เออ
เชื่อว่าทุกคนต้องเลือกสิ่งที่ดีและโอเคสำหรับตัวเองนะคะสัญญาว่าจะ
อืม
support นะคะเออคือมุกเนี่ยสัญญาว่าจะ
ค่ะ
support แล้วก็เคียงข้างณิชาอยู่ตรงนี้เสมอค่ะ
อืม
ตอนนี้ก็แบบ แฮปปี้ดีก็อยู่อยู่กับเพื่อนครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็รับรู้ทุกเรื่องค่ะเพียงแต่ว่าไม่ต้องมาอ่านคอมคอมมงคอมเมนต์อะไรให้มันแบบจริงๆมันต้องอยู่ที่ตัวเขาว่าเขาแบบตัดสินใจยังไงค่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือมันจะเป็นยังไงก็ยังไงมุกกับณิชาเราคบกันมา เกินครึ่งชีวิตมันก็ยังไงเรารักกันแล้วก็อยู่ด้วยกันตลอดอยู่แล้วมุกก็คิดว่าทุกคนควรเคารพการตัดสินใจของเขาด้วยแบบว่าเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่โอเคสำหรับตัวเองสำหรับใจตัวเองอยู่แล้ว
ถือว่าเป็นเพื่อนที่อยู่มาครึ่งชีวิตจริงๆนั่นแหละนะคะอืม
ค่ะเออ เรื่องนี้